เรามาต่อกันที่ข้อสอง โจทย์บอกว่าประจุสุทธิบวก Q อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แรงเงาสีเหลือง เหมือนกันต่างก็ออกแรงกระทำซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นบวก Q ด้วยนะครับ ประจุเหมือนกันแรงที่เกิดขึ้นก็เป็นแรงผลักนะครับ บางครั้งอาจจะเรียกว่าแรงมังสวิรัติหรือว่าแรง J ก็ได้นะครับ <sighs> ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนประจุบวก Q ออกไปนะครับ กลายเป็นประจุบวก สี่ คิว นะครับ กลายเป็นประจุบวก สี่ คิว แต่ว่าประจุบวก Q ทางด้านซ้ายมือก็ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ อันนี้เราก็สามารถตอบได้เบื้องต้นเนาะว่ามันก็ยังคงเป็นแรงผลักอยู่ เพราะว่าประจุที่เข้ามาแทนที่ก็คือเป็นประจุบวกเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้โจทย์จะถามอะไรบ้างแหละ แต่ว่าผมจะพาพวกเราวิเคราะห์ตามที่ผมเคยสอนมาในชั้นเรียนก่อน อันดับแรกคือวิเคราะห์ชนิดของแรงเรียบร้อยเป็นแรงผลักนะครับ ทีนี้เราจะมาดูขนาดและก็ทิศทางของแรง อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องหาแนวแรงก่อน แนวแรงจะเกิดขึ้น ระหว่าง ประจุกับประจุหรือประจุกับจุดที่เราสนใจ คือตอนนี้ผมสนใจ แรงที่มันจะเกิดขึ้น ตามแนวแรงของประจุสองตัวนี้ครับเนี่ยแรงที่เกิดขึ้นลูกศรที่เราจะวาดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในแนวเส้นประนี้เท่านั้น จะแตกแถวหรือจะไปทิศทางอื่นไม่ได้นะครับ โอเค เรามีเส้นแนวแรงและ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสนใจที่ประจุทีละตัวตืดตืดตืดอ่ะสมมติว่าผมจะสนใจที่ประจุบวก Q เราก็ดูแวดล้อมว่ารอบๆมีประจุอะไร แต่นั่นแปลว่าเรามาปิ๊งปิ๊งประจุบวก สี่ คิว ใช่ไหมประจุบวก สี่ คิว อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็ออกแรงกระทำกับประจุบวก Q เป็นแรงผลัก แรงผลักลูกศรมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือแรง F เนื่องจากประจุบวก สี่ คิว ตรงนี้ครับกระทำกับประจุ Q ถ้าเราจะเขียนสูตรหรือว่าสมการมันเกิดจาก F เท่ากับ K คิว หนึ่ง อ่ะให้เป็นตัว Q ก็ได้ คิว สอง สี่ คิว ส่วนด้วย R กำลังสอง นี่คือแรงที่ประจุ สี่ คิว กระทำกับประจุ Q ต่อไปเราเปลี่ยนจุดสนใจบ้าง เรามาสนใจที่ประจุ บวก สี่ คิว เราดูรอบๆครับว่ามีประจุอะไรอยู่ ก็มีประจุบวก Q ประจุบวก Q ก็ออกแรงผลักกับประจุบวก สี่ คิว จุดนี้แหละครับที่จะทำให้พวกเราสับสนว่าลูกศรจะสั้นเท่าลูกศรสีแดงไหม หรือว่าจะยาวกว่า หรือว่าจะเท่ากันนะครับ ถ้าใครยังวิเคราะห์ไม่ได้คำตอบง่ายๆคือเราเขียนแบบนี้ก่อน ถ้าใครยังตอบไม่ได้ จะพาวิเคราะห์ง่ายๆครับ เราเขียนสมการก่อน F เนื่องจากประจุบวก Q ตรงนี้กระทำกับประจุบวก สี่ คิว ตามสูตรเลยครับ K สี่ คิว กระทำกับประจุ Q หารด้วย R กำลังสอง เห็นไหมครับว่า แรงฝั่งสีแดงกับฝั่งสีน้ำเงินมันตัวเดียวกันเลย ดังนั้น เอฟ สี่ คิว คิว กับ F คิว สี่ คิว เนี่ยมันคือเท่ากัน มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อันนี้เราวิเคราะห์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ดูซิเราจะตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อสี่ได้ถูกต้องไหมนะครับ ข้อ สองจุดหนึ่ง โจทย์ถามว่าขนาดของแรงที่กระทำต่อประจุบวก Q ก็คือทางด้านซ้ายมือนะครับ มีค่าเป็นกี่เท่าของแรง F F เดิมใช่ไหมอ่า F เดิมของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เราก็มาเขียน F เดิมมีค่าเท่ากับ K Q Q ส่วนด้วย R กำลังสองอ่ะเทียบกันดูครับ ตัวที่เพิ่มมาคืออะไรเอ่ย สี่ ใช่ไหม แสดงว่า ตัวนี้ครับเนี่ยตัวใหม่ของเราเนี่ยครับ ตัวใหม่มีค่าเป็น สี่ เท่าของ F ด้านบน ถูกต้องไหมเอ่ย อันนี้ผมก็จะตอบว่ามีค่าเป็น สี่ เท่าของ F ทีนี้ต่อไปข้อ สองจุดสอง ครับ ขนาดของแรงที่กระทำต่อประจุบวก สี่ คิว มีค่าเป็นกี่เท่าของ F ก็เท่าเดิมเนาะ ตอบเท่าเดิม เพราะว่าแรงสีน้ำเงินกับแรงสีแดงเนี่ยมันเท่ากัน ดังนั้นมันก็เป็นสีเท่าของแรงตอนเริ่มต้น ต่อไปครับ ข้อ สองจุดสาม จงวาดลูกศรแสดงทิศทางของแรงที่กระทำต่อประจุบวก Q อันนี้รวบรัดเลยนะครับ แล้วก็บวก สี่ คิว ก็เป็นไปตามรูปด้านบนที่ผมพาวาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่านี่ก็เป็นข้อสอบประเภทวัดความเข้าใจนะครับ หวังว่าพวกเราจะทำได้นะ ถ้ามันวนกลับมาออกอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด